สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนนะเพื่อนๆนะวิธีตีลังกา ม้วนหลัง นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่ว่าจากที่ฝึกมาก็หลายครั้งแล้วก็เจ็บมาก็หลายหนนะฮะ ก็จะพอบอกน้องๆว่า จะทำยังไงไม่ให้เจ็บมากนะฮะ คือ ต้องมีตัว save นะฮะตรงนี้นะฮะหัดใหม่ทุกคนนะฮะจะต้อง ยังไง คือเวลาตีนะฮะ ถ้าหัวไม่ลงก็คือมือจะลงนะฮะ ผมขอแนะนำให้ใส่หมวกกันน็อก นะครับแล้วก็ที่ save มือแล้วก็หัวเข่า นะครับแล้วก็ก่อนจะหัดตีลังกาม้วนหลังก็คือ ที่สำคัญก็ต้องฝึกกระโดดนะครับกระโดดจับเข่านะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวอย่างนะครับ กระโดดจับเข่าอย่างนี้นะครับ จับเข่านะฮะ จับเข่านะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือฝึกกระโดด นะฮะอย่างนี้นะครับ แล้วก็กระโดด นะครับ อย่างนี้ กระโดด นะครับคือขั้นตอนที่สอง นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างที่น้องๆเขาดูกันในเว็บนะครับก็คือ ฝึกครั้งแรกพยายามให้มีคน อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ให้ประคองข้างหลังของเราแต่วันนี้ผมมีคนมาคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ก็คือ รู้สามอย่างและที่สำคัญเวลาฝึกใหม่ต้องมีที่เบาะนิ่มๆนะครับอยู่ข้างหลังเราแต่วันนี้ผมไม่มี นะครับเพราะผมฝึกมาเยอะแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ถือว่าเยอะมาก ก็นิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีลังกาให้ดูนะครับ ดูนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีเสียงนะดนตรีไม่เป็นไรนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กระโดด นะฮะ